หธรรมจักกะปะวัตนสูตวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภะควาภารณะสิยังวิหะละติอิสิปะตะเนมิขทาเยตะตะละโขหภะควาปัญจวคิเยภิกขูอามันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตาปัพระชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหีโนคมโมโปทุชานิโกอนริโยอนัตาสันหิโตโยจายังอัาตาลิกิละมาธานุโพโคทุกโขอ,อนริโยอนัสันหิโตเอเตเตพิกะเวอุโพอันเตอนุป,ปคคามะมาชิมาปติป,ปัทา ตถาขาเตนะตภิสัมพุทธาจากักคุกรณียานะกะณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตามาจะสาพิกเวมัชฌิมาป,ปาติปัาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากักคุกรณียานะกะณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพา นายะสังวัตติอายะมีวะอะิโยอัตถังคิโกมาโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชิมาปฏิปัฏฐาตถาคะเตนะอะภิสัมพุทธาจกคุกาะลณี ยานการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิถังโขปณะนะพิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิชาติปิทุกขาฉรา,าปิทุกขามะละนัมปิทุกขังโสกัปปะริเทวะทุกขะโทมะนุสสาโทมะนัสสุ ปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิฉังนะละพันติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุป,ปาทานะขันธาทุกขาอีกทางโขปันนะพิกะเวทุกขสะสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหา โปโนภวิกานันทิราคหัสขตาตัตตะตัตลาภินันทิาาาาตาตน,น,ทนีเสยยถีิทางกามตันหาภวตันหาวิวะวิภวตันหาอิถังโขปานะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะ,ะ,ยาเยะ,ายะอเสสะวิลานะวิราคะนิโ,โรธจาโคฟปติสัน ปฏินิสโคมุติอาณาละโยอิทังโขปะนะพิกะเวทุกขะนีโลทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอิยะมีวะอริโยอัตถังคิโกมคโคเสรยที่ทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสังมังสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานานุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิยานาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอ,อุทปาธิ ตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญเยยยันติเมพิกะเวปุกเพอานุตุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทะปาธิญานางอุทะปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทะปาธิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมพิกะเวปุกเพอานะนุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทะปาธิญานางอุทะปาธิปัญญา อุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิอีกทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกขเวอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาทิญางอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปนิธังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัม พันติเมพิกะเวปุกเพอนานณะุส,สุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทาปาธิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิธางทุกขสม,มุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุ เพอาณาุุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทัปาธิอาโลโกอุทปาัทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอาณาุุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทไไอไปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปานิทางทุกข์นิโรโทรอริยสัจจังสัชิกาตัพพันติเตมพิกะเวปุกเพอาน,นะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานาังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอาโลโกอุทัปาทิตงังโขปานิทางทุกข์นิโรโทรอริยสัจจังสัชิกะตันติเมพิกะเวปุกเพอาน,นะนุสุตเตเเนนนสุธรรมเมสุ จากขุงอุทัปธิยานงอุทธปาธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิอิทังทุกขานิโรทัพคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาธิยานงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโขปนิทังทุกขนิโร ทัคคามินีปฏติปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุกเพอนนุสุเตสุครมเมสุจักขูทัาปาทิญานางอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปานิทางทุกขานิโลดโลทคามินีปฏติปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเว ปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานังอุทาัปาธิปัญญาอุทาัปาธิวิชาอุทาัปาธิอาโลโกอ,อุทาาัปทิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจัตูสุอริยจัตสเจสุเอวันติปะริตทังวทะสาการังะถาภูตังยานทัทสานังนะ สุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกะเวสจเจเทวะเกโลเกสาสัมมาลาเกสัพพมะเกสัตสัมณะภามนิยะปัชายะสทเทวานุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงตัพิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจักโขเมพิกะเวอเมสุจัตูสุอริยะสัจเจสุเอวันติปะริตตัต เอวันติปะริตวัด,ดวัดตังวทฏะสะาการังยะถาภูตังยานาถสัตนงสุวิสุทธทงอโหสิอัฐาหังพิกเวสัมมะสะเทวะเกโลกเกสัมมะลาเกสภัมมะเกสัส,สาม,ามานพามนิยาปัชชายะสะเทวะมนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิ์ทิมอภิสัมพุทโธปัญจัยาสิง ยานันจ์ปัณะเมทัสังอุทปาธิอากุปาเวมุติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุพภะโวติอิทมะโวจัพคาวะอตตนะมะนาปัญจวัคคิยาพิกขูพคะวะโตพระสิตังอภินันทุงอิมันนิจจะปัณะเวเวยากะละนัสมิงพัญญะมาเนอายสมะโตโกนทันยันสะ วิละชังวีตะมะลงังธรรมะจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทะยพสมุทะยาธรรมงังสัพพันตังนิโลธะธรรมันติปะวะติเตจะพระควตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัตธะมนุษสาเวสูงเอตามพระควตาพาลานสาิยังอิสิปะตะเนมิขทายเย อนุตตะลางธรรมจักกังปวติตังอปะติวติยังสมเนวาภามณะเนนะวาเทงเวนะวามาเลนะวาพรมมุวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสั <c oughs> สมินติภุ <c oughs> มมา,างเทวานางัางสัตทังสุตตวา จตุมมหาราชิกาเทวะสัทมนุสสาเวงสุตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตตะวาตาวะติงสาเทวาสัทมนุสสาเวสงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตตะวายาวมาเทวาสัทมนุสสาเวสงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตะวาตุสิตาเทวาสัทมนุสสาวสง ตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมาณลาตีเทวาสัทธมนุสสาเวสูงนิมมาณลาตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตวาปะละนิมมิตะวะสัตะาะนิมิตะวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสูงปะละนิมมะปะละนิมมิตะวะสัตวสวัตตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตวา พัมมัติกายิกาเทวาสัทธรรมลุสาวสุงเอตัมภคะวาตาพาลานสิยังอิสิปตเนมิขะทาเยเออนุตตะลังธรรมะจักรังปะวัตติตังอป,ปะติวติยังสมะเนนะวาภาณะเนานะวาเทเวนะวามาลีนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวา โลกัสัมินติติหะเตนะขณเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสัโทโธภุกขัดิอะยังจักทะสหัตทสสะสหัสสีโลกาธาตโลกาธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะบาตุลหสิอัติกรรมเวนะ อติกกัมเมวะเทวานังเทพานเทวานุภาวังอัทโขภคะวาอุทานังอุทานสิอัญญาสิวะโตโพโกธันโยอัญญาสิวัตโภโกธันโยติอิติอิติหิทังอายัสสัมโตโกธัญยันสะกัญญาโกธันโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภคะวาอ阿าหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขตโตโลกะวิทูอนุต,ตโลปุริสธรรมะสาลถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโภะคะวาติ 8. ธรรมานุสติ สวาขาโตพะคะวะตาธโมสันทิตโกอักกาลิโกเอหิปสิโกโอปะนายโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ9สังฆานุสติอุสุปฏิปันโนพะคะวะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพะคะวะโตสาวกสังโคยายปฏิปันโนพะคะวะโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพะคะวะโตสาวกสังโค ยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสัะภควะโตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตตังโลก,กัสสาติสิจินดามนีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนงังอุปสัสสติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอลาหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมัปโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโบเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริพุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีกินดาปิยังจัตทนาสัพเพชนาะทระหูชนาะปิยังมะมะ สิบเอ็ดสักกตัตวาสักกัตวาพุทธรตรตนะพุทธะรตัตตานังโอสะทางอุตตะมังวัลังหิตังเทวะเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุนัสสันตุป,ปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนโตเตสักกัตวาธรรมรรตนะธรรมรตัตต,ตังโอสะทางอุตตะมังวัลัง ปะลิลาหูปะสัมมะนังธรัรมมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ,พระยาวูปะสะเมนตุเตสักตวาสังฆละตะนัง<ะ>โอสะทางอุตตะมังวะลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสะธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษสานางพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะนายิโกปัจจัตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสักภะควะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกาละนีโยอนุตตะลังปุญญเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยักษังทาสังโกนางอุป,ปะสันติสินเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจักมหาราชาตะวังโมโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเซธิกินจิเทโวโยเทโวเยสักโก ปัชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชะนานะเยมณีจินดาปิยังจกักรทนางสัพเพชะนาพระหูชะนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธละตะัตพุทธลัตตะนางโอสะทางอุตตะมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกข,ขาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาธรมมรัตนงโอสะทางอุตตะมังวะรังปาริลาหูปัสสมะนงธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพภะยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรรตนาตังโอสะทางอุตตะมังวะรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุโทโธภะคะวาอ,อิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกัิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาลถิสัตถาเทวมนุษย์สานงพุโทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวะตาธโมสันทิสติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตพโพวินยูหิติ ตุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยักขิเนโยอัญชลีกะระนีโย อนุตตะลังปุญญเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปปัสสติสิเนหังมาตาปิตาวโะโอฬหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโตสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเศิกินจิเทโวเยสักโก ปัชชังทัตมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะท่นางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมัมะสักกตวาพุทธรัตตานังโอสะทางอุตตมังวะลังหิตังเทวะมนุษานางพุทธเตเชนะโสธินาัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรมมรรตานังโอสะทางอุตตะมังวะลังปาลิลาหูปะสัมมานังธัมมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพระยาวูปะสะเมนตุเตสักกตวาสังฆารตานังโอสะทางอุตอุตตะมังวะลังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต